เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ธุดงคสถานอุดรธานี ได้ออกบิณฑบาตเพื่อโปรดญาติโยม ณ บ้านโนนสะอาด ตำบลสุมเส้า จังหวัดอุดรธานี ซึ่งก็มีผู้ปกครองรวมทั้งญาติโยม ต่างมาร่วมกันตักบาตรพระภิกษุและสามเณรด้วยความปลื้มใจ ภายในงานยังมีผู้ใหญ่บ้านโนนสะอาด ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนสะอาด เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร มาร่วมอำนวยความสะดวกแก่สามเณรตลอดเส้นทางการบิณฑบาต ซึ่งการทำบุญตักบาตรถือเป็นการทำนุบำรุงสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ฟื้นฟูศีลธรรม และรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความศรัทธาให้กับสาธุชนที่อาศัยอยู่ในแต่ละหมู่บ้าน ได้ทำทาน ขจัดความตระหนี่ออกไปจากใจ และสั่งสมบุญให้กับตนเองด้วยการทำทาน แต่ละบ้านเมื่อทราบว่าจะมีสามเณรมาเดินบิณฑบาตถึงหน้าบ้าน ก็ได้เตรียมอาหารอย่างประณีต มารอใส่บาตรสามเณรกันอย่างตลอดต่อเนื่อง ตลอดเส้นทางการเดินบิณฑบาตในยามเช้า บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นเบิกบานในบุญ นับเป็นภาพที่น่าอนุโมทนาบุญ และเป็นภาพที่น่าชื่นชมกับชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง ที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธไว้อย่างเข้มแข็ง เพื่อสืบทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน ให้ดำเนินรอยตาม และเป็นโอกาสอันดีที่สาธุชน ได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญหมู่ใหญ่ ด้วยรอยยิ้มที่อิ่มบุญ และแววตาที่ปลื้มปิติกันค่ะ